Intel ขาดทุนหนักสุดในประวัติการ ผลพวงจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการ shipset อีกหนึ่งข่าวนะครับ ซึ่งล่าสุดทาง Intel ก็ได้เปิดผลขาดทุนจากการดำเนินงานของธุรกิจรับผลิต shipset computer ที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่ถูกทาง TSMC ผู้ผลิต shipset รายใหญ่จากไต้หวันช่วงชิงตำแหน่งทางการตลาด ซึ่งทาง TSMC นะครับก็รับผลิต shipset ไม่ว่าจะเป็น shipset computer รวมถึง shipset ที่ใช้กับ smartphone นะครับหลายแบรนด์ โดย Intel Foundry ที่เป็นหน่วยงานใหม่สำหรับดูแลในเรื่องการผลิต shipset ของบริษัท มีรายได้ในปี 2023 อยู่ที่ 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 690,000 ล้านบาท ลดลงถึง 31% จากรายได้ 27,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 1 ล้านล้านบาท จากปี 2022 อีกทั้งยังมีผลขาดทุนจากการดำเนินงานเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ 7,000 ล้านดอลลาร์ หรือว่า 250,000 ล้านบาท จาก 5,200 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 190,000 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปี 2022 นะครับ ซึ่งหลังจากเปิดเผยตัวเลขดังกล่าว ราคาหุ้นของ Intel ก็ลดลงมาถึง 4.3% ทาง CEO ของ Intel นะครับ ก็ได้ระบุว่าในปี 2024 จะเป็นปีที่ธุรกิจการผลิต shipset ของบริษัทมีผลขาดทุนจากการดำเนินงานมากที่สุด ซึ่งอาจจะกลับมาสู่จุดคุ้มทุนได้ในปี 2027 ธุรกิจการผลิต shipset ของบริษัท Intel นะครับ ได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจที่ย่ำแย่ รวมไปถึงการดำเนินการต่อต้านการใช้เครื่องผลิตชิป Extreme Ultraviolet หรือว่า EUV จากบริษัท ASML ของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งแม้จะมีราคาสูงถึง 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 5,500 ล้านบาท แต่ก็ให้ความคุ้มค่ามากกว่าอุปกรณ์ผลิตชิปรุ่นก่อนๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการผลิตช้าไป ในปัจจุบันนะครับ ทาง Intel ได้เปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยี EUV หรือว่า Extreme Ultraviolet แล้ว เพื่อตอบรับความต้องการในการผลิต shipset อย่างต่อเนื่อง และจะช่วยลดต้นทุนรวมถึงเพิ่มความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น โดยทาง Intel นะครับเพิ่งเริ่มใช้เครื่อง EUV ในช่วงปลายปี 2066 ที่ผ่านมานี่เอง และนอกจากนี้นะครับทาง Intel ก็ยังมีแผนที่จะทุ่มเงินมากกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ3,600,000 ล้านบาท เพื่อขยายโรงงานชิปในสหรัฐ และดึงดูดบริษัทต่างๆ ที่มาผลิต shipset ตามแผนพลิกฟื้นธุรกิจ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Microsoft ส่วนตัวนะครับก็มีความคิดเห็นว่าทาง Intel นะครับยืนหนึ่งในตลาด shipset computer มาตลอด จนถึงการมาของ Apple และ AMD ryzen หลาย ๆ อย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ และปัจจุบันเนี่ย shipset computer นะครับ ก็เริ่มมีหลาย ๆ เจ้านะครับ ผลิตเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับ อย่างแบรนด์ Qualcomm ที่ผลิต shipset สำหรับ smartphone ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหันมาผลิต shipset สำหรับ computer ด้วยเช่นกัน เพื่อน ๆ มีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดี ๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้